เปิดคำตอบถูกใจกรรมการพาสาวแอนโทเนีย รับมงแบบปังๆ พาเช็คคำตอบของสาวแอน แอนโทเนีย สาวงามผู้คว้ามงกุฎ Miss Universe Thailand 2023 รอบ 5 คนสุดท้าย ที่ทำให้เธอนั้นชนะใจกรรมการ จนสามารถคว้ามงกุฎมาครองได้สำเร็จ โดยมีคำถามจากกรรมการว่า รากฐานของชีวิตคือการศึกษา จากคำกล่าวนี้คุณคิดว่านอกจากการศึกษาอะไร คือรากฐานของชีวิตที่สำคัญอีกบ้าง และเพราะอะไร ซึ่งสาวแอนก็ได้ตอบคำถามว่า มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราถือว่าเป็นรากฐานของชีวิต แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมีความสุข และทำในสิ่งที่รัก และตอบแทนสังคม เมื่อจำเป็น ไม่ว่าคุณจะทำอะไรในบ้านเราชีวิตมุ่งมั่นที่จะบรรลุ และเป็นพลังที่ดีให้กับคนรอบข้าง และสร้างผลกระทบในเชิงบวกค่ะ เป็นคำตอบที่บอกได้ถึงทัศนคติที่ดีๆ ในตัวนางงามสาวนั่นเองค่ะ